วันนี้เจมจะพาทุกคนมาเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำคลายร้อน ชมโชว์ควงกระบองไฟที่อลังการที่สุด ห้องพักที่เห็นวิวทะเลสวยๆแบบนี้ คาเฟ่สีแดงของโรงแรมที่อยู่ติดชายหาดส่วนตัว วิธีการเลือกโต๊ะต่างๆของ Over the Moon อาหารเช้าที่นี่มีเกือบร้อยเมนูแน่ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารเม็กซิกัน โซนสำหรับเด็กๆ และอื่นๆอีกมากมาย ก่อนไปรับชม ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่โรงแรม Ana Anan Resort & Villas Pattaya ครับ และห้องพักที่เราพักในวันนี้อยู่บนชั้น หก ห้องหมายเลข สามหกศูนย์สอง ครับ พร้อมแล้วไปชมบรรยากาศในห้องพักกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ Welcome to ห้องของเรานะครับ วันนี้เราพักกันที่ห้อง สามหกศูนย์สอง นะครับ เป็น type แบบ Ocean View Sky Bar นะครับ เดี๋ยวเราไปดูdetail ในห้องกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ด้านนี้จะเป็นอ่า walk-in closet นะครับ ก็ห้องแต่งตัวนะครับ จริงๆจะมีชุดคลุมอาบน้ำสองชุดนะครับ แต่ว่าเราไปเล่นน้ำมาแล้ว ตามมาด้วยมีกระเป๋าให้นะครับ เป็นกระเป๋าชิคๆแบบนี้นะครับ มีร่มสองคัน ด้านล่างก็จะมีรองเท้าใส่ภายในห้อง slipper นะครับ แล้วก็รองเท้าแตะใส่ได้นะครับ ไปกันต่อเลยครับที่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับ เข้ามาก็จะพบกับอ่างล้างมือนะครับ เป็นไซส์หนึ่งอ่างนะครับ ไปดู amenity ที่โรงแรมให้เราดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี hair dryer นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ amenity นะครับ ภายในจะมี amenity ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีแก้วสำหรับแปรงฟันนะครับ แล้วก็มีโลชั่นนะครับ มีสบู่นะครับ แล้วก็อ่างล้างมือนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดผม แล้วก็ผ้าเช็ดหน้านะครับ ห้องน้ำนะครับ จะแยกโซนเปียกโซนแห้งออกจากกันนะครับ นี่จะเป็นโซนแห้งนะครับ ก็จะมีชักโครกพร้อมสายชำระนะครับ ด้านตรงข้ามกันจะมีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับสำสำหรับคนที่อยากรู้น้ำหนักของตนเอง ภายในนะครับก็จะมีห้องน้ำโซนเปียกนะครับ ก็จะมี rain shower สูงส่งอลังการ ฝักบัวนะครับ แล้วก็จะมี conditioner แชมพู แล้วก็ครีมอาบน้ำครับ กลิ่นจะค่อนข้างแบบสดชื่นแบบไทยไทยนะครับ ไปครับ ไปดูโซนห้องนอนของเราดีกว่านะครับ ก่อนจะไปที่เตียงเราแวะที่มินิบาร์ก่อนนะครับ ซึ่งทานไปแล้ว จริงๆจะมีน้ำเปล่าให้สามขวดนะครับ เอ้ยสี่ขวดนะครับ มีทองการ์เด้น มีพริงเกิลนะครับ นั่นก็จะมีกาแฟไทยนะครับ มีคอฟฟี่เมทแล้วก็ชานะครับ ที่นี่จะไม่มีแคปซูลชงกาแฟนะครับ นี่มี Welcome Good Night มาให้นะคะ แบบน่ารักน่ารักฝันดี happy นะครับ ซึ่งส่งมาตอนสี่โมงฝันดี มีกาน้ำร้อนนะครับ ภายในตู้เย็นนะครับ ก็จะมีโอ้ยมีตู้เซฟด้วย มีตู้เซฟอยู่บนตู้เย็นเนาะ เราใช้อยู่นะ ฝั่งนี้ เปิดเข้ามาก็จะพบกับโค้กนะครับ ให้สองขวดที่หายไปจะเป็นเก๊กฮวยแบบมีฟองนะครับ แล้วก็น้ำส้มนะครับ มารีนะครับ ต่อมาจะเป็นเตียงนะครับ เตียงที่นี่ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่เวอร์ เรามาเตียง king เนาะ แต่ว่าที่นี่จะเป็นเตียงขนาดถึงแปดฟุตนะครับ เราวัดด้วย iPhone ของเรานะครับ ใหญ่มากทุกคน นุ่มไหมไม่รู้เพราะว่ายังไม่นอน ข้างๆเตียงนะครับ ก็จะมีโซฟานะครับ เอาไว้สำหรับนั่งชมวิว sea view ของเรานะครับ นั่งได้สองคนมีหมอนสามใบครับ บริเวณปลายเตียงจะมีทีวีของ Samsung นะครับผม ก็สามารถเป็นสปอนเซอร์ของช่องเราได้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีโคมไฟนะครับระยะพร้อมกับโต๊ะเขียนหนังสือครับ ก็น่ารักดีเนาะ <laughs> ครับนี่ห้องเรานี่เป็นห้องแบบ Ocean View Sky Bath นะครับผมก็ความหมายของเขาคือมีอ่างแช่ตัวนะครับ อยู่บริเวณระเบียงของห้องนะครับ อ่างจะมีจากุซซี่ด้วยนะครับผม ซึ่งน้ำยังไม่เต็มเนาะมันก็จะแบบตุ่มๆนิดนึง ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงจะประมาณนี้ครับ ขออนุญาตปิดนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวของเรานะครับ ของเราเป็น Ocean View เนาะ ก็จะเห็นวิวทะเลนะครับ หาดจอมเทียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นดีกว่าว่า ตรงนั้นคืออะไร ตึกนั้นก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งนะครับ ที่ชั้นดาดฟ้าจะเป็น Over the Moon นะครับ เป็นห้องอาหารเป็นคาเฟ่นะครับ ซึ่งต้องจองโต๊ะก่อนนะครับ จะมีมูลค่าเนาะ จะมีค่าใช้จ่าย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเริ่มต้นนะครับ ของตึกของตึกนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบวิวสระว่ายน้ำธรรมดา เป็นแบบทะเลแบบเฉียงๆนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าจะมีด้วยกันชั้นละสามห้องเมื่อกี้ไปส่องมาแล้ว ก็จะเป็นห้องแบบ Ocean Front Suite อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีแบบทั้งแบบอ่างชักอ่างจากุซซี่แบบนี้ แล้วก็เป็นแบบเป็นแบบอะไรนะ เป็นแบบสระว่ายน้ำจิ๋วๆของหน้าห้องนะครับ ด้านข้างล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างนี้ ด้านล่างนี้ อ่า เห็นแล้วครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโซนโน้นนะครับ โดยที่เราก็ไปใช้บริการได้นะครับ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำแบบ สองชั้นนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นสระว่ายน้ำแบบยาวๆ แต่ค่อนข้างแคบนะครับ เดี๋ยวเรามีวิดีโอไปให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีอ่า signature ของที่นี่เนาะ ก็จะเป็นสไลเดอร์แบบห่วงยางจุ่มลงไปนะครับ ก็วันนี้ไปลองเล่นมาละ คนเยอะมาก ห่วงยางไม่พอนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ต่อคิวได้นะครับ ห้องด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนวิลล่าเนาะ จะอยู่ข้างหน้าของโซนเราเนาะ ฝั่งนู้นข้างหน้าสุดเลยก็จะเป็นแบบ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นแบบ Ocean Front Villa นะครับ ก็จะมีดาดฟ้าที่เดินเป็นบันไดวนเดินขึ้นมา ชมวิวพระอาทิตย์ตกจิบแชมเปญกับแฟนได้นะครับ หรือจะจะจิบน้ำส้มเมื่อกี้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ ด้านนี้จะเป็นพูลวิลล่านะครับ ก็จะเป็นมีเป็นความเป็นส่วนตัวนะครับ โดยจะสามารถมีสระว่ายน้ำด้านล่างนี้ อยู่ด้านล่างนี้ครับสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะมีบันไดวนเหมือนกันเห็นปะจะมีบันไดวนแล้วก็ขึ้นไปดาดฟ้า มันจะแบบเป็นทรงคล้ายๆกันทรงเดียวกันนี้ครับ โดยรวมห้องโดยรวมจะมี type ประมาณนี้นะครับ ผมก็ เสียใจมากเลยที่เมื่อกี้ ไฟล์เสีย <laughs> ทำให้ format การ์ดจะเห็นได้ว่าห้องค่อนข้างรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจมส์จะพาไปชมสระว่ายน้ำของตึกที่เราพักกันนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณชั้นสองของตึกนะครับ จะเปิดให้ใช้เฉพาะผู้ที่เข้าพักในห้อง Ocean View Sky Bar และวิลล่าเท่านั้นนะครับ เพราะจะต้องใช้คีย์การ์ดในการสแกนก่อนเข้าอาคาร ถือเป็นอีกหนึ่งความเป็นส่วนตัวที่พิเศษสุดๆของตึกฝั่งนี้เลยครับ สำหรับสระว่ายน้ำในโซนนี้จะมีความลึกเพียง สี่สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับน้องๆ หนูๆ หรือใครที่อยากแช่น้ำแบบชิลๆ แบบไม่ต้องลึกมาก ก็จะมีความพอดีมากๆเลยครับ แวบมาที่สระว่ายน้ำหลักของโรงแรมกันบ้างครับ โดยจะมีตรงโซน Splash Bar จะมีธารน้ำตกเล็กๆไหลลงมาอย่างสวยงามมากๆครับ และยังสามารถสั่งเครื่องดื่มมานั่งดื่มชิลๆริมสระได้อีกด้วยครับ บรรยากาศดีสุดๆไปเลย ไปครับ ไปสำรวจสระว่ายน้ำกันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนุกกันบ้างครับ สำหรับสายเล่นสไลเดอร์ อย่าลืมแบกห่วงยางจากชั้นล่างขึ้นมาด้วยนะครับ พอเดินขึ้นมาที่ชั้นแรก จะเจอกับโซนสไลเดอร์เลย ซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นครับ และสำหรับใครที่เล่นอยู่ในสระน้ำ อย่าลืมเว้นทางบริเวณสไลเดอร์กันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับ โดยเมื่อเดินขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น จะพบกับสระว่ายน้ำระบบเกลือที่ทอดยาว มองออกไปเห็นวิวทะเลแบบเต็มหูเต็มตา บรรยากาศคือดีดีมากเลยครับ เดี๋ยวเจมส์จะพาทุกคนไปคาเฟ่สีแดงที่มีชื่อว่า Under the Sun นะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณชายหาดของโรงแรม คาเฟ่แห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับทุกคน เพื่อให้ครอบครัว ผู้ใหญ่และเด็กๆ ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนานครับ โดยคาเฟ่แห่งนี้สร้างขึ้นด้วยรูปทรงกลมสีแดงสด โดดเด่นคล้ายดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า ดูสวยเก๋มีเอกลักษณ์สุดๆไปเลยครับ ด้านในจะมีเมนูของหวานหลากหลายให้เลือกสรร พร้อมไอศกรีมโฮมเมดจากทางโรงแรมเองครับ แต่ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือ พิซซ่าโฮมเมดแป้งบางกรอบ อบสดใหม่จากเตาร้อนๆหอมๆ บอกเลยว่าพรีเมียมมากครับ โดยคาเฟ่แห่งนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้า ยาวไปจนถึง ห้าทุ่มเลยทีเดียวครับ พอถึงเวลา สองทุ่มครึ่ง ก็ถึงช่วงไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ครับ กับการแสดงโชว์ควงกระบองไฟสุดอลังการ บอกเลยว่าใครดูก็ต้องร้องว้าว สำหรับค่ำคืนนี้ เจมขออนุญาตไปนอนแช่ตัวชมวิวทะเลยามค่ำคืนก่อนนะครับ Good night ครับทุกคน Morning กันนะครับทุกคน วันนี้ตื่นเช้ากันหน่อย เพราะเจมจะพาไปชมลายอาหารเช้าของที่นี่กันนะครับ ขอ spoil เบาๆว่าทุกคนเตรียมตัวร้องว้าวกันได้เลย station แรกจะเป็นไข่นะครับ จะมีไข่ดาว ไข่ดาวแบบสุก ขนมปังหน้าเบคอนกรอบ ไข่ลวก แล้วก็ไข่ต้มครับ ถัดมาจะเป็นโซนโยเกิร์ต fruit salad และผลไม้สดๆตามฤดูกาลนะครับ เหมาะสำหรับสาย healthy เวอร์ ถัดมาเป็นโซนนมสดและซีเรียลหลากหลายแบบเลยครับ เติมพลังยามเช้าได้แบบเพลิดเพลินกันเลยครับ โซนขนมปังกันบ้างนะครับ มีทั้งเตาอบให้ปิ้งร้อนๆ ครัวซองหอมๆ และแยมหลากหลายรสชาติให้เลือกกันเลยครับ มาต่อกันที่โซนเบเกอรี่นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆ มีทั้งป๊อปคอร์น โดนัท เค้ก วอฟเฟิล แพนเค้ก และอีกเพียบเลยครับ ใครสายหวานนี่ห้ามพลาดกันเลยนะครับ โซนสำหรับน้องๆหนูๆก็มีนะครับ ทั้งชามและแก้วลายน่ารักมากๆ แถมยังมีเมนูน่าทานอย่างเพนเน่อบชีส แซนด์วิช และเบอร์เกอร์อีกด้วยครับ เด็กๆต้องถูกใจอย่างแน่นอนเลยครับ สาย healthy เชิญทางนี้เลยครับ กับสลัดบาร์ที่มีผักสดๆให้เลือกสรรกันแบบจุกๆ พร้อมน้ำสลัดหลากหลายรสชาติ จะกิน clean ก็ได้ หรือจะจัดแน่นๆก็ไม่มีใครว่าเลยครับ มาต่อกันที่โซนเครื่องดื่มกันบ้างนะครับ ที่นี่จะมีตู้กดกาแฟถึงสองเครื่องเลยทีเดียว และยังมีชากลิ่นต่างๆให้เลือก มีน้ำเปล่า โอวัลติน น้ำส้ม น้ำสับปะรด เติมความสดชื่นกันได้ทั้งเช้าเลยครับ ต่อมาจะมีมะเขือเทศสดๆโรยชีสนะครับ หอมกลิ่นอิตาเลียนเบาๆ ต่อด้วยสลัดพริกหวานสีสันสดใสครับ มีโคสลอสไตล์คลาสสิก หอมมันกรุบกรอบมากครับ ตามด้วยไส้กรอกและพาสต้ารูปเกลียวนะครับ จบท้ายด้วยรัสเซียนสลัดนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายอาหารญี่ปุ่น ที่นี่ก็มีมุมซูชิให้เลือกกันด้วยนะครับ มีทั้งไข่หวาน ปูอัด แตงกวา มากิแน่นๆเต็มถาดเลยครับ มาต่อกันที่โซนอาหารร้อนกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆไปเลยครับ ลองไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมนูนี้ไม่ถนัดจริงๆครับ คิดว่าอาหารจะหมดแล้วละสิ นี้เรามีอีกนะ โซน outdoor ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกน้ำใสนะครับ จะทำสดๆใหม่ๆต่อชามเลยนะครับ ยังยังไม่หมดครับ ตามมาด้วยหมูปิ้งแล้วก็ไก่ย่างครับ เอ๊ะทำไมเรียกหมูปิ้งแต่ทำไมเรียกไก่ย่างวะ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับ มีปาท่องโก๋ด้วยครับ ที่นี่ทอดแบบน่ากินน่ากินสุดๆไปเลย คิดว่าหมดแล้วดิ ยังยังยัง ที่นี่มีอาหารไทยให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ จะมีข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้จะเป็นข้าวผัดกุนเชียงครับ ตามมาด้วยผัดมาม่าผัดผักนะครับ มีหมูด้วย มีผัดผักรวมมิตรด้วยครับ ต่อไปคือ ปลาผัดพริกไทยดำนะครับ นี่สิ่งนี้อร่อยมากทุกคน เรากินไปสองชาม ต้มจืดนะครับ เป็นไก่ฟักนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแกงหมูมะเขือนะครับ ที่นี่ทำอาหารไทยอร่อยนะ ขอบอก คิดว่าเครื่องดื่มหมดแล้วว่าดี ที่นี่มีชาแล้วก็กาแฟโบราณด้วยนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณ outdoor นะครับ ยังยังข้าวหมูแดงก็มาวะ <laughs> โดยสามารถสั่งที่น้องพนักงานได้เลยนะครับ แต่เหมือนบางคนบอกว่าช่วงไหนที่คนเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ลูกค้าสามารถตักได้เองเลยนะครับ เมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มทะเลนะครับ มีจะมีกุ้ง มีกุ้งเด้งนะครับ แล้วก็มีปลาหมึกนะครับ ถัดมาจะเป็นข้าวต้มกุ้ยนะครับ หรือข้าวต้มขาวนะครับ จะมีเครื่องให้เติมมากมายเลยนะครับ อาหารเช้าหมดแล้วทุกคน อาหารเช้าที่นี่บอกเลยว่าเยอะเวอร์มากๆ เรานับดูแบบเกือบร้อยเมนูเลยนะทุกคน ก็ใครชอบอาหารเช้าก็สามารถมาตำได้นะครับ หลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจมจะพาทุกคนขึ้นไปชมบรรยากาศที่ Over the Moon Sky Lounge กันนะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่เลยก็ว่าได้ครับ วันนี้เจมไม่ได้ขึ้นมาทานนะครับ แต่จะมาบอกขั้นตอนการจองโต๊ะ และรายละเอียดของเซตอาหารที่รวมในการจองนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ขอบอกเลยว่าในช่วงวันหยุด โต๊ะโซนหน้าสุดที่เห็นวิวพระอาทิตย์ตกแบบพาโนรามานั้น เต็มเร็วมากๆเลยครับ ใครอยากได้มุมสวยๆ แนะนำให้จองล่วงหน้ากันก่อนนะครับ เข้ามาที่ลิงก์ที่เจมแปะให้ด้านใต้คลิปนะครับ เลือกร้าน Over the Moon นะครับ เราก็สามารถเลือกวันที่ที่เราจะจองโต๊ะนะครับ เราแนะนำให้เลือกห้าโมงครึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยที่สุด เราก็เลือกโซนได้เลยครับ ว่าจะนั่งโซน bar zone หรือว่า dining zone นะครับ ก็จะมีเบอร์โต๊ะแจ้งให้นะครับ ว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์สี่จะเป็นเบอร์ที่เต็มไวที่สุดนะครับ เราก็เลือกเบอร์สี่ไปนะครับ จะเป็นแพ็กเกจราคา สามพันห้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็สามารถเลือกโต๊ะแล้วก็ดูราคาได้เลยนะครับ ว่าโต๊ะเท่าไหร่นะครับสำหรับแพ็กเกจ สามห้าเก้าเก้า ก็จะได้เมนูดังนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็เซตอาหารญี่ปุ่นผสมอิตาเลียนนะครับสำหรับโต๊ะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มให้สองแก้วนะครับ แล้วก็มีขนมทานเล่นให้เลือกนะครับ โดยสามารถแจ้งตอนจองได้นะครับ ว่าจะทานเมนูไหนครับ ก็กรอกข้อมูลให้ครบนะครับ ว่ามาทานกี่คนนะครับ ใส่ชื่อผู้จองนะครับ จะใส่โน้ตก็ได้นะครับ ว่าเช่นแบบมาวันเกิดหรือแบบมาดินเนอร์กับแฟนนะครับ กดชำระเงินเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มองจากดาดฟ้าลงมาก็จะเจอสระว่ายน้ำนะครับ โดยข้างหน้าที่ชี้นะครับ ก็จะเป็นลานที่โชว์ควงกระบองไฟเมื่อคืนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านพูลวิลล่าโอเชียนฟรอนต์นะครับ แล้วก็เป็นโซนวิลล่านะครับ ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับ แล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำชั้นสองที่เราพาไปแล้วนะครับ นั่นก็จะเป็นตึกที่เราพักนะครับ เราพักอยู่ชั้นหกนะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำอยู่หน้าห้องทุกห้องเลยครับ ตั้งแต่ชั้นสามไปจนถึงชั้นเจ็ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ Ana Anan Pattaya ที่นี่มีสระว่ายน้ำพร้อมสไลเดอร์สนุกๆให้เล่นกันทั้งครอบครัว ช่วงค่ำก็ยังมีโชว์ควงกระบองไฟที่คิดว่าอลังการที่สุดในพัทยาแล้วแหละ วิวจากห้องพักก็คือสวยแบบไม่มีอะไรมากั้น มองเห็นทะเลแบบเต็มตา อาหารเช้าก็จัดเต็มหลายชาติหลายสไตล์ ตื่นมาก็เลือกทานกันไม่ถูกเลยครับ มีเป็นร้อยเมนูแน่ กินหมดก็เก่งๆแล้วแหละ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าอยากให้เจมพาไปรีวิวที่ไหนต่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจมจะตามไปเก็บให้ถึงที่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ